อ่าเขาให้ถ่ายวันละสิบคลิป ถูกไหมเพราะอะไร เขาก็อยากให้ไม่ให้ถ่ายเยอะเพราะอะไรเขาก็ต้องการให้คนเนี่ยมาทำงานก็คือให้ให้ช่วยกันทำงานดีกว่าจะไม่สิบคลิปแอดว่ามันก็เยอะนะ เออจริงๆบางคนก็ถ้าเขาทำงานบางคนที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยด้วยซ้ำไปเพราะอะไรมันมัวแต่ทำงานจะไปถ่ายทำที่ไหนล่ะ พอเลิกงานมันก็มืดน่ะพอมืดก็ถ่ายไม่ได้อีกมันมืด จะถ่ายได้แต่ช่วงเช้าๆน่ะนะก็ถ่ายได้นิดหน่อยก็สองสามคลิป แต่บางคนมันไม่ทำอย่างนั้นบางคนมันก็ถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอา มันไม่สนใจแล้วนะครับเขาเรียกว่าสายแปด นะมันเป็นอย่างนั้น พอพอหลายๆครั้งเข้านะเขาก็เตือนมาว่า อย่าให้เกินสิบคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำเกิน นะเห็นไหม เขาก็ทำเกินขึ้นมา อ่ะสิบห้าคลิปบ้างสิบแปดคลิปบ้างอะไรเงี้ย พอมันทำกัน พอเขาเห็นอ่ะช่องนี้ทำได้ ช่องนู้นมันก็ต้องทำซิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมันก็อ้างว่าอ้าวทางนู้นมันทำได้เอาผมทำไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำอ่ะสรุปแล้วมึงก็สิบกว่าคลิปทั้งนั้นนะครับ พอเขาเห็นว่าอ่ะ บังคับไม่อยู่เลยเว้ย สิบกว่าคลิปเอากูให้ยี่สิบ <laughs> นะ ให้ยี่สิบ พอยี่สิบปุ๊บ อ่ะไอ้นี่เอายี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อ่ะเกินมาหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอกลุงพี่ไม่ว่า พอนานๆเขาก็จะทำอยู่งี้มันก็เอาเปรียบบางคนเขาก็ไม่ถึงพอไม่ถึงปุ๊บมันก็ มันก็เสียเปรียบเนี่ย นะไอ้นั่นบอก เอ้าคนนั้นเขาทำไมทำได้อ่ะยี่สิบกว่าคลิปอ้าวไม่ได้สิ อ่ะมันก็มีข้ออ้างแบบนี้พอมีข้ออ้างแบบนี้ ก็เลยปล่อยไปนะ นะ ไม่เอาละ สามสิบคลิปไปเลยงั้นก็โอ้โห สามสิบคลิปมันก็ต้องซัดไปสามสิบกว่าอีกก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ คือพยายามจะ ไม่ทำตามกฎ แค่นี้นะมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับเพราะคนเรามันแหกกฎไง แหกกฎก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องมีการ อ่าเข้าที่ประชุมนะพูดคุยกันเอ้ยมันเยอะไปนะอะไรอย่างเงี้ยมัน เอาเปรียบเพื่อนฝูง คนไหนที่เขาทำงาน เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องคลิปแล้วเพราะมันไม่มีเวลาจะมาถ่ายก็ทำงานจะไม่มีเวลาถ่ายที่ไหนนะถูกไหม เออบางคนเขา เขาก็เลยหาวิธีทางก็คือว่า ถ้าถ้ากูต้องทำงานกูก็ไม่ได้คลิปสิใช่ไหมเอาเอาอย่างนี้ดีกว่ากูปวดหลังซะเลย <laughs> เออกูเป็นโรค กำเริบเลยนะเออโรคประจำตัวเลยปวดหลังซะเลยดีกว่าอ่ะปวดเลยพอปวดปุ๊บ อ้าวยกของหนักไม่ได้ใช่ไหมมันก็ทำคลิปได้ เออมันก็เลยหันมาทำคลิปไงเพราะว่ามันปวดหลัง นี่ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ดูซิว่าว่ามันจริงหรือเปล่าเออต้องถามว่าจริงหรือไม่เออที่พูดมาเนี่ยว่า มันเข้าข่ายหรือเปล่า ก็จะเป็นอย่างนี้โรคปวดหลังก็มาพอโรคปวดหลังมาก็เอา ไปทำแบกหามไม่ไหวตากแดดไม่ไหวมันมันร้อนนะ อ่ะ เออแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ บางทีก็แค่ มาทำท่าเอาขาตั้งกล้องไว้นะครับไปทำงานแป๊บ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 พอแปดนาทีก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ เออไปลงคลิปก่อน นะแล้วก็พอลงเสร็จก็กลับมาทำ ทำเล็กๆน้อยๆทำไปแล้วก็ไปลงคลิปอีกแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็จะทำไม่เต็มที่ไงนะ นี่ในรูปลักษณะนี้ นี่คือปัญหานะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็เกิดการอ่าเอารัดเอาเปรียบเกิดการเหลื่อมล้ำนะครับเหลื่อมล้ำกันนะเออ คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่เหมือนไม่เหมือนที่นี่ที่นี่ไม่ไม่มีกฎกติกานะ เอฟ ซี นะ บอกได้เลยว่าตรงนี้ ไม่มีกฎกติกาอะไรทั้งสิ้นนะครับที่มาอยู่กันก็คือว่า แกน่ะไม่ควบคุมอะไรไม่ได้เพราะว่า พื้นที่แค่อาจจะเฉพาะบ้านเท่านั้นนะเออแต่รอบนอกไม่ใช่ไงพอรอบนอกไม่ใช่เขาก็เสรี เออพอเสรีขึ้นมาคราวนี้ล่ะโอ้โหนะครับ ใครจะทำอะไรใครจะกินนะใครจะบันเทิงใครจะ นั่งอะไรเขาก็ทำกันทั้งนั้น เออบางทีก็ตั้ง อ่ะกินวงนู้นบ้างวงนี้ก็คนละวงกันไป <laughs> เออไม่ข้องเกี่ยวกันนะ คนละวง จัดไปว่างั้นเถอะ นี่คือนะครับการที่เขาไม่ตอนนั้นใหม่ๆเนี่ยแกก็ไม่มีสิทธิ์จะไปออกกฎตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่า อ่าก็แค่ว่าให้ว่าอยู่ในประมาณคืออย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นเองก็พูดได้แค่นั้นนะครับ เออแต่ว่าพวกนั้นเขาไม่ได้สนใจนะครับเกี่ยวกับอะไรต่างๆเขาสนใจว่าจะทำยังไง ให้ได้เงินให้มาก ที่เขามาน่ะ เขาอาจจะมาสักเขาคิดในใจเขาอาจจะมาสักเดือนสองเดือน นะ ตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ในใจอาจจะมาสักปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาจะมาตั้งตัวที่นี่เขาก็จะวาดภาพว่าเขาจะมาสัก อ่าสองสามเดือน ถ้าถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเขาก็กลับ อ่าเขาก็กลับ เขามาดูร่วงทางมาดูทิศทางลมก่อนว่าทิศทางลมน่ะจะพัดไปทางไหน อ่าเห็นไหมก็จะพัดไปทางไหนแต่ถ้า อ่ามันไม่พัด มันไม่ดูดูแล้วสถานการณ์ไม่ดีเขาก็กลับ บางคนเขามาไม่กี่วันเขาก็กลับไป เออก็ก็มีกลับไปก็มีดูไทม์เลแล้ว ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเขาก็กลับไปบางคนก็ไม่มีทุนจะมาลงก็กลับไปแต่บางคน เขาเอาใช้วิชานะครับเพราะว่าเขาเขามาเนี่ยเขามีวิชามาแล้ว นะวิชา วิชาสร้างภาพ เอฟ ซี อ่าพอได้วิชาสร้างภาพพอก็มีวิชาอยู่แล้วนี่ เขาก็มามาสร้างภาพ อ่ะแล้วทุนมันก็จะมาเองนะ เอฟ ซี ทุนมันก็จะมาเองโดยอัตโนมัตินะ มาเลย อ่าทุกคนเห็นแล้วนี่ แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีเห็นนะครับ เอฟ ซี เห็น อ้าวเขาก็ระดมทุนสินะครับแต่ทุนแม่แม่เนี่ยแค่ว่าคนละเจ้าหรือว่า คนละช่องเนี่ยเขาทำได้อยู่แล้วนะครับ เขาก็ช่วยเต็มที่เลย เออเพราะเขาเห็นภาพแล้วนี่โอ้โหไอ้นี่มันภาพสวยว่ามันทำได้ วิจิตรการตาหรือโอ้โหเป็นธรรมชาติมากมีศิลปะในการทำเห็นไหม เออก็เชื่อไง เออเชื่อในภาพที่เห็นเขาก็ช่วยช่วยมา เออพยายามช่วย สุดท้ายนะครับ พอเขาได้เขาก็ไป คือพูดง่ายว่า เอาช่างใหญ่กับป้าแบงหักเนี่ย เป็นสะพาน นะ ไม่ใช่ว่าเป็นสะพานบุญนะ <laughs> สะพานหาเงิน <laughs> เออ สะพานหาเงิน ใช่ครับผมวิชาสร้างภาพมันใช่เนอะวิชาของเขาเนอะ สร้างให้ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ย เป็นคนเป็นคนที่จะ เชื่อเป็นคนที่จะมาปกป้อง ช่างใหญ่กับป้าแปลงผักเขา ที่เข้ามา เออมานี่อันดับแรกเลยนะมาอันดับแรกเขาก็จะพูดบอกว่าโอ้เขามาเนี่ยเขามาให้กำลังใจช่างใหญ่นะ เขามาเพื่อจะช่วยเหลือนะมาอยู่เป็นเพื่อนหรือมาเป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลนะครับ อ่า มันจะคือมันเป็นตามกระแส กระแสภายนอกมันเป็นยังไงใช่ไหม ภายในที่เขาเข้ามาเขาก็จะทำอย่างนั้น นะทำอย่างนั้น แอดบอกได้เลยทำแบบนั้นแหละ เออ สุดท้ายค่อยๆถอย นะถอยไปหรือได้แล้วก็คืออยู่ๆหายแวบไปก็มี อ่ะไปเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี คนฉลาด <laughs> ขี้โกง นั่นแหละคุณประสงค์นะครับมันฉลาดไหมล่ะฉลาด ยิ่งกว่าฉลาดอีกบอกได้เลยนะครับ เออ กลับมารู้สึกไม่ค่อยเอา คือคนเรานะ คุณเดวิดนะครับ คนเรานะถ้าได้รับความสัมผัสจากความ สะดวกสบายแล้วเนี่ย การที่จะกลับมาทำงานหนักๆหน่วงๆเนี่ยนะ มันไม่มีแล้วใจมันไม่เอาแล้ว เพราะเขาถือว่าเขาถือว่าเขามี อ่ามีผู้อุปถัมภ์มีคนดูแล นะแล้วจะมาลุยงานหนักทำไม อ่า <laughs> เอฟ ซี เห็นว่าเขาเป็นคนซื่อไหมล่ะ นะ แต่ก่อนนะเราก็คิดว่าเขานี่คนซื่อ อ่า ใช่ไหม ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าเขาในคนซื่อแต่ว่าเราดูไปดูมาเอ้า ดูคำพูดของเขาแล้วไม่ค่อยซื่อนะเขาฉลาดนะ เออเดี๋ยวนี้เขายิ่งฉลาดใหญ่นะครับเออฉลาดด้วย นะ เขาบอกว่า แอดไปดูมานะเขาพูดบอกว่า ถ้ารักหมาเขานะ นะ ต้องรักเขาด้วย อ่าเห็นไหมเขาพูดอย่างนี้เลยนะ เออไปดูในในไลฟ์เขาได้ เอฟ ซี อืม ถ้ารักหมาต้องรักเขาด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่า love me love my dog นะเออรักหมาคุณรักคุณรักหมาฉันแล้วคุณต้องรักฉันด้วยแหละเอาไว้ง่ายเออเพราะว่าส่วนมากที่เข้าไปเนี่ย เขาจะรัก แต่หมาของเขาเขาจะสงสารแต่หมาของเขา เออเขาไม่ได้สงสาร อ่าคนอื่นนะแต่เขาก็พยายามย้ำพูดกับ เอฟ ซี อยู่เสมอว่า อ่า สงสารหมาของเขาเนี่ยก็ต้องรักตัวเขาด้วยเออเขาบอกต้องรักเขาด้วยนะเออนะเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลหมาไงเออเป็นคนดูแลอยู่ เพราะฉะนั้น จะช่วยเหลือหมาเขาเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือเขาถูกไหม นะมันเป็นอย่างนั้น นี่แหละนะครับ เอฟ ซี มันเป็นลักษณะนั้นแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาคือลอยลำไปแล้วนะ สวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาลอยลำไปแล้ว ตกมากเลยครับเออก็ ส่วนมากคนที่เขาออกไม่ได้ก็คือเขากดออกไม่เป็น <laughs> ส่วนมาก จะเป็นแบบนั้นนะครับ เออนี่แหละนะครับคือคือแบบนี้ที่เข้ามากันก็จะเป็นแบบนี้ในลักษณะ แต่เราไม่เคยคิดหรอกว่าคนภายในเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าคนภายนอกเป็นน่ะเป็นเยอะใช่ไหมล่ะคนภายนอกเพราะเราไม่รู้ อ่าจุดที่มาของเขาไม่รู้ว่าอ่ามายังไงไปยังไงอ่าคุณเป็นคนหมู่บ้านไหนคุณเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยได้รู้หรอกเป็นคนตำบลไหน พ่อแม่เขาคือใครอะไรยังแต่อันเนี้ยเรารู้จักหมด ในเนี้ยเรารู้จักหมดเลย นะ แล้วคิดดูว่ามันก็เป็นโยงใยเป็นเครือข่ายก็คือเหมือนเหมือนกับเครือญาติห่างๆอะไรอย่างเงี้ย ขนาดนั้นเขายังทำเลย แล้วถามภาษานับภาษาว่าแล้วคนข้างนอกจะไม่ทำเหรอ มันยิ่งกว่าอีกความ ไอ้เกรงใจกันความอะไรกัน มันน้อยกว่าคนข้างในแต่ข้างในก็ยังทำเลยเขายังไม่เกรงใจกันเลย <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังสับกันนะมึงเผลอกูก็แทงมึงอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เออมึงอย่าเผลอนะกูเผลอแทงข้างหลังเลยนะ นะมันเป็นอย่างนั้น แล้วคิดดูว่าจะให้ความเชื่อถือ นะครับได้ยังไง ต้องถามอย่างนี้นะถามว่า อ่า ช่างใหญ่กับป้าแปลงผักเนี่ยเอาถามเลยนะว่า เดี๋ยวนี้ เขาไม่อยากพูดถึงครอบครัวเขาแล้ว นะครอบครัวที่อยู่นี่เขาไม่อยากพูดถึงเห็นไหมเขาไม่ค่อยพูดเลยเพราะอะไรอ่ะ เออ เขาเบื่อ <laughs> เขาเบื่อ เออเบื่อในการปฏิบัติ เบื่อกันในไอ้ปฏิบัติตนนะทำแบบนั้นทำแบบนี้โอ้อวดแล้วก็มีการแข่งขันกันสูงมาก ตอนแรกตอนแรกแอดคิดว่ามีแต่บริษัทนะที่จะมีการแข่งขันนะแข่งขันกันทำธุรกิจแต่นี่ไม่ใช่อ่ะ แข่งขันการโชว์รวย <laughs> เออ นะถ้ามีตรงไหนก็จะโชว์อวดรวยก่อนนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี เออจะโชว์อวดรวยว่าเอ้ยกูรวยเท่านู้นเท่านี้นะกูไม่ได้นะ เออกูมีนู้นนะมีนี้มีรถมีเงินมีทองนะครับนะทองก็ต้องโชว์อะไรอย่างเงี้ยมันต้องโชว์กันหมด